สวัสดีครับพบกับครูตุ้ยเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาเรียนนะครับหลักการเกากีตาร์พื้นฐานนะครับ EP ที่ 1 EP นี้จะพูดถึงหลักการเกาใช้มือเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่อยากฝึกเกากีตาร์นะครับมาพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับ ทีนี้ครูตุ้ยจะแบ่งอย่างนี้นะทุกคนได้จำง่ายๆนะครับนิ้วโป้งคือนิ้ว P นะ P พริกหมูนะครับนิ้วชี้คือนิ้ว I นะครับนิ้ว M คือนิ้ว กลางคือนิ้ว M นะครับแล้วก็นิ้ว นางคือนิ้ว A N หมดเนาะทบทวนครับ P I M A เนาะ สี่นิ้วนี้นะครับ เวลาเราฝึกนะครับเราก็จะวางนิ้วทีละนิ้วเนาะ นิ้วแรกวางนี้นิ้วสองวางนี้นิ้วสามวางนี้นิ้วสี่วางนี้นะครับเราเรียงอย่างนี้นะ ก็คือนิ้วโป้งเนี่ยนิ้วหนึ่งนะครับวางก่อนนิ้วชี้เรียงตามนะครับนิ้วนางเรียงตามแล้วนิ้วก้อยเรียงตามนะครับพอได้แล้วนะครับลองฝึกอย่างนี้ดู นะนิ้วโป้งมันจะบีบกดลง แล้วก็นิ้ว I M A มันจะงัดขึ้น นะครับโป้งแล้วก็ชี้กลางนาง นะครับ P I M A P I M A P I M A นะครับเราลองเล่นงี้ก่อนนะ P I P I M A สลับกัน ทีนี้เวลาฝึกนะครับให้ฝึกงี้ก่อน ครูตัวจะมี metronome มานะครับมี metronome ควบคู่นะครับ1 2 3 4นะครับอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆ พอได้แล้วนะครับเราลองกดคอร์ด G ไปสักหนึ่งคอร์ดนะครับเนี่ยคอร์ด G นะ ลองเล่นดูครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ดูลักษณะนิ้วนะครับให้เรียงกันให้ดีนะครับ1 2 3 4นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ลองเปลี่ยนสายนะครับ ทีนี้นะครับครูตัวดีดสาย6เมื่อกี้ต่อไปนะครับครูตัวจะดีดสาย5นะ5แล้วก็ I M A นะครับ3 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8วนกลับ โน้ตละ8ตัวนะครับ โอเคนะครับ พอได้แล้วนะครับ เราก็ลองเช็คนิ้วดูนะแบบฟันแรกนะครับ EP แรกครูตัวจะให้ฝึกนะครับนิ้ว P I M A ลักษณะดีดพร้อมกันก่อนนะครับเพราะมันคือการดีดกดอย่างนี้ หรือว่าเล่นโป้งก็ชี้ ให้เกิดความคล่องตัวแล้วก็การวางนิ้วให้ถูกต้องนะครับคลิปนี้จะฝึกแค่ความคล่องตัวของนิ้วนะครับทั้ง2นิ้วทั้ง4นิ้วนะ P I M A นะครับเราเล่นไปเรื่อยๆหรือว่า อย่างนี้ก็ได้ ก็เช็คนิ้วนะสำหรับมือใหม่นะครับให้นิ้วมันเคลียร์นะครับให้นิ้วเคลียร์ออกอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเอาไปเพียงแค่นี้เดี๋ยวเรามาเจอกันกับ EP หน้านะครับแล้วเราจะเริ่มเจาะลึกกันแล้วนะครับหวังว่าทุกคนจะวางนิ้วได้ตามคลิปนี้แล้วก็ฝึกจำนิ้ว P นิ้ว I นิ้ว M นิ้ว A ได้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันครับ